สวัสดีตอนบ่ายๆครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ถามนะครับ ที่ว่าแปลงคาบูเคตัวเนี้ย แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันคือตัวอะไร ตัวนี้ก็คือ ตัวดูดน้ำมันครับ หรือเรียกภาษาอังกฤษก็เขาเรียกว่าอะไรอะ vacuum pump ก็คือมันมีหน้าที่ดูดน้ำมันจากถังน้ำมันที่อยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยครับ ให้ขึ้นมาเลี้ยงคาบูได้ หลักการทำงานหรือวิธีต่อก็ เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายนะ ก็คือไอ้จุกที่เป็นทองเหลืองเนี่ยครับ ก็คือทางเข้าของน้ำมัน ทางเข้าน้ำมัน แล้วสายที่อยู่อีกจุกหนึ่งตรงนี้ <coughs> ตรงนี้ก็คือเอาไว้ต่อสายดูดน้ำมัน <coughs> ขออภัยครับ สายแวคคัมตัวนี้ก็คือต่อมาจากตรงคอคาบูครับ คอคาบูฝั่งเนี้ยที่เวลาเราดัดแปลงของ 63 ที่เวลาเราใส่คาบูเลื่อยครับ ใช้เส้นเดียวกันนั่นแหละครับ ต่อเข้าตรงนี้ มันจะอาศัยแรงดูดจากของเครื่องยนต์ตัวนี้ครับผลักผ้าปั๊มข้างใน แล้วก็ดูดน้ำมันจากถังตัวนี้ครับ ขึ้นมาข้างใน แล้วก็จะถูกปั๊มส่งมานี่ ส่งมาเข้ายังคาบู เนี่ยครับ อันนี้เส้นนี้ออกมาจากถังน้ำมันมาเข้าตรงนี้ที่เป็นทองเหลืองเนี่ยครับ แล้วก็จากทองเหลืองฝั่งตรงข้าม นี่ เอามาเข้าคาบู แล้วอีกสายหนึ่งที่อยู่ข้างๆท่อน้ำมัน เราก็ต่อไปที่คอคาบูฮะ แค่นั้นเองครับ แค่นี้ก็แรงด้วยคาบูมอเตอร์ไซค์ได้แล้ว สงสัยตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ LungPom สวัสดีครับ